สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็วันนี้นะผมจะ test ว่ารถคันนี้มันวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าผมจะเริ่มจากบ้านนะไม่ใช่เริ่มจากIonity Dal เพราะว่าคันนี้นะเป็น Polestar 2มันชื่อ Standard Range แล้วก็เป็น Single Motor แบตเตอรี่เล็กกว่าหน่อย แล้วก็เป็นมีหนึ่งมอเตอร์ แล้วผมได้เห็นแล้วว่ามันจะชาร์จช้ามาก ถ้าเราจะชาร์จถึง 100%ที่ Fast Charger แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คงจะมีคนชาร์จเยอะ ผมก็ไม่อยากจะอยู่รอนานๆ แล้วก็เราก็ได้ชาร์จรถถึง 100%เราก็จะเริ่มจากนี่ แล้วก็คันนี้นะ ส่วนใหญ่นะถ้าผม test รถทุกวันนี้อ่ะเขาจะมี Nokian Hakkapeliitta R3 นะยางหน้าหนาว คันนี้นี่มี Continental Viking Contact 7 แล้วก็ไซส์เป็น 2 45 45 19 นิ้วข้างหลังก็เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 100%พร้อมที่จะไปแล้ว แล้วเราก็ได้อุ่นรถก่อนนี้นะ แล้วตอนนี้เราจะขับไปทางเหนือไปทางปกตินะแต่ว่าเราต้องขึ้นดอยหน่อย เพราะฉะนั้นนะมันต้องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นหน่อย ผมก็จะขับช้ากว่าเดิมนิดหน่อย อาจจะไปถึงสนามบินหรือว่าที่ไหนไม่รู้นะเราก็ค่อยขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้เราก็ live stream นะ เหมือนทุกครั้งเลยนะเดี๋ยวเตรียมทุกอย่างแล้วก็เริ่มขับแล้วนะ เที่ยงกว่าแล้วเนี่ย เราขับไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ใกล้จะไปถึงสนามบินแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าคุณเห็นไหมเราใช้ไฟฟ้า 177 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะ แล้วก็เราขับ 80 นะในนี้มันเป็นประมาณ 75 76 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน GPS เลยอะแล้วผมก็ว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ แต่ว่านอกจากนั้นนะ เนี่ยเราก็ใช้อันนี้เป็น Range Assistant มันเป็นแอปนะของแอปใหม่ของ Polestar แล้วก็มันมี option เลือก Eco Climate มันจะประหยัดไฟฟ้า เราก็เปิด Eco Climate แล้วก็มันอาจจะทำให้มันหนาวนะผมรู้สึกว่าพัดลมมันไม่ค่อยปล่อยมันไม่ค่อยเป่าแรง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเพิ่มให้มันเป็น 22 องศา บางคนเขาใช้ 24 องศาแล้วนั่นก็ใช้ Eco Climate เพราะถ้าผมใช้ Eco Climate Off นี่ประมาณ 21 องศาในนี่มันก็พอดีพอดีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเราจะเพิ่มความเร็วหน่อยนะแล้วก็เริ่มขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS นะ This is weird. It says 20. Okay, we have to deduct 20 kilos then. Okay, so it's 1 1 140. Okay, 1 140. And then, wow. Oh, really? 2060? Huh? Really? Okay, let's check here. And then it says 20 again, right?
Okay, well, okay. Wow. This one is a lot lighter than the fat Polestar. โอ้วันนี้นี่ลมแรงนะเนี่ย ดูถุงลม หรือว่าผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร <laughs> ตั้งเลย วันนี้ลมแรง โอ้ พายุมาแล้วมั้งหรือว่าหน้าหนาวจะมาแล้วเนี่ย เราเพิ่งจะกลับรถแล้วนะที่ รุนชกแล้วก็ที่นี่นะ ลมมันไม่ค่อยแรงนะ เท่าที่อื่นนะโอเค มีกำแพงมาบัง แต่ว่าใช่ที่นี่อ่ะลมไม่ค่อยแรงเหมือนที่ใกล้ๆสะพานเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ตอนนี้เราก็ขับไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย146 กิโลเมตรแล้ว มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ179แต่ว่ามันมีลมต้านนะตอนนี้เราก็จะกลับไปลมส่งนะ ก็ผมกะว่ามันเราขับคงจะขับได้ประมาณ300 350 กิโลเมตรนะแค่นั้นนะวันนี้อ่ะวันหนาวนิดหน่อย เฮ้ย Taycan เฮ้มีทุกที่เลยที่ Norway อ่ะ แล้วก็สเตอริโอใน Polestar 2 นะ คือ Harman Kardon แล้วผมเคย test Polestar เมื่อก่อนนะ แต่ว่าผมไม่เคยสังเกตนะว่าเสียงมันเป็นยังไงอ่ะ เพราะว่าปัญหากับคันนี้นะคือมันมี USB แต่ว่าตอนผมใช้ USB stick นั่นนะมันคันนี้มันไม่อ่านนะ มันเป็น USB-C แล้วผมก็มีอะแดปเตอร์กับคันอื่น ผมก็ใช้นะ USB นั่นนะอะแดปเตอร์ใช้ได้ ID3 อะไร Mercedes EQC แต่ว่าคันนี้มันไม่ work เลย ก็แปลว่ามันมีวิธีเดียว ผมต้องเอา wave file ใส่ในมือถือ แล้วก็ใช้Bluetooth ฟังจาก Bluetooth แต่ว่าผมได้ยินนะว่าตอนเปิดเพลงเนี่ย มันจะมี compression artifacts ถ้าเราฟังเนี่ยนะ
Don't get me started
โอ้ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
about the way you
แต่ว่านอกจากนั้นนะผมได้ยินนะว่าเสียงนั่นน่ะชัดชัดดีเลยธรรมชาติลำโพงก็อยู่นี่สองข้างนี่น่ะเสียงดีมากเลยนะเบสก็แน่นดี แล้วก็ไม่ดังไปแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถอะไรอ่ะว่าเป็นรถเบนซ์หรือว่าอะไรนะ ผมรู้สึกว่าในคันอื่นนะเบสมันจะอ่อนนิดหน่อย แต่ว่าคันนี้อ่ะเบสมันแรงพอดี ผมชอบแบบนี้นะ แบบแรง
Dancing to the weekend. Don't wanna wait, don't wanna waste time, just take it by.
นะ
Meet me after midnight, let's cruise into the starlight.
ตอนนี้เสียงดีมากเลย สุดยอดเลย แต่ว่าผมยังให้คะแนนไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้ลองเปิดเพลงจากในรถมันต้องใช้บลูทูธก็ นั่นแหะแต่ว่า โคตรดีเลย เออ รถมันบอกว่าเราต้องการชาร์จก่อนจะไปถึง แต่ว่าเราจะไปถึงแล้วก็เหลือ 5%อ้าวก็แปลว่าเราไม่ต้องชาร์จสิ <laughs> อันนี้เราเหลือ 10%แล้วนะเนี่ย แล้วก็ เราใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เนี่ย175 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ ขับไปได้แค่ 300 กว่ากิโลเมตรนะ แต่ว่า เราจะไม่ไปจอดที่ดอลนะ เพราะว่า เขาเช็คตัวหน้าใน live stream ว่าดอลมันมี คนชาร์จกันเต็มเลย ไม่รู้ว่าคิวนะ แต่ว่าผมจะไปอีกที่หนึ่งที่ Kempower ที่ใหม่ หลายคนเขายังไม่รู้ที่นั่นอ่ะ ไปชาร์จที่นั่นแทนก็ช่างมันชาร์จที่ไหนก็ได้น่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิว เรามาถึง Kempower หรือว่า Nebbenes เนี่ย แล้วก็ชาร์จที่นี่นะ แล้วเนี่ย ผมก็ชอบ location นี่นะ เพราะว่า เมื่อก่อนมันเคยมี ปั๊ม น้ำมันแล้วเขาก็เอาออก แล้วก็เอา fast charger ใส่แทนเหมือนที่นี่อ่ะ อย่างนี้อ่ะฮะ มันมีสองอันที่นี่แล้วก็มีอีกสี่อันที่โน่นนะ แล้วก็เราก็กำลังชาร์จที่นี่นะ อันนี้ charger ของ Kempower นะ ผมชอบมากเลย นะ มันจะเขียนอันนี้ว่าเราชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วก็มี QR code แล้วก็ถ้าเรากดอันนี้เราก็จะเห็นcharging screen แต่ว่าเราจะเข้าไปในรถเนี่ยมันหนาวนะข้างนอกเนี่ย ต้องกดนี้ close โอเค แล้วก็เข้าไปในรถนะ มัน <laughs> ระหว่างเราชาร์จมันบอกว่าแบตเตอรี่ low แล้วก็ต้องหาที่ชาร์จ เฮ้ย โอเค แต่ว่า โอ้ตอนนี้มันเริ่มชาร์จเร็วขึ้นแล้ว โอ้ มันอุ่นแบตเตอรี่เร็วนะเนี่ย แล้วก็เนี่ยข้อมูลนะ จาก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งเราเสร็จแล้วว่ะ แต่ว่า เราต้องชาร์จ อีกสัก พักหนึ่ง ก็จะไปเข้าน้ำนี่ กินข้าวหน่อย แล้วก็ live stream เขาก็ดู นะ แล้วก็มันมีฟีเจอร์หนึ่งนะ กับ Polestar ที่ผมชอบนะ ถ้าเราเข้าไปในเมนูของ Air นะ แล้วก็กดที่ Parking มันจะมีปุ่มเนี่ย Start Preheating Cooling เรากดอันนี้นะ มันจะเปิดเครื่องอุ่นหรือว่า Air เนี่ย และโดยเฉพาะวันนี้อ่ะ มันเป็น0องศาข้างนอกมันหนาวนะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำอะไรแล้วก็เราจะไม่อยู่ในรถนะ และ ฟีเจอร์นี้มันก็เป็นเหมือน Tesla Keep Climate On หรือว่าเหมือนAudi ก็มีMEB ID4 ID3 ก็มีนะ เนี่ยมันจะใช้ แอร์ครึ่งชั่วโมงให้มันอุ่นสบายดีเนี่ย โอเค อันนี้เป็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง test นะ แต่ว่าเนี่ย วันนี้5โมงครึ่งนะ วันอาทิตย์นะ แล้วก็มันมีรถเยอะ ขนาดเลย แล้วมัน หลายคันนะมันแช่เลนซ้ายอ่ะ แล้วขับประมาณ 100 หรือว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็แช่เลนซ้ายนานนานเลยนะ <laughs> ก็ ผมก็หวังว่าขากลับนี่มันจะเคลียร์นิดหน่อยนะ แล้วก็ Polestar นะ มันก็ เก็บเสียงได้โอเคนะสำหรับลมนี่นะใช่มันไม่ค่อยได้ยินเสียงจากลม แล้วก็แต่ว่าอันนี้นี่มันไม่ใช่เป็น2ชั้นนะเป็นชั้นเดียวนะ แต่ว่าเสียงจากถนนนั่นนะมันดังหน่อย พอดีว่าตอนนี้เราใช้ยางหน้าหนาวแล้วมันนุ่มนิดหน่อยนะมันไม่ค่อยเสียงดัง แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนั่นแหละมันจะยิ่งเสียงดังกว่านี้เลยนะ ก็แปลว่า รวมกันแล้วสรุปแล้วนะPolestar นี่มันไม่ใช่เป็นรถที่มันเงียบสุดนะมันดังคุณก็คงได้ยินนะมันดังนิดหน่อยนะ โอเคเรากลับมาที่ Kempower นะ แล้วก็เนี่ยตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเราก็ใช้ 176 วัตต์ต่อกิโลเมตร มันก็สูงนิดหน่อยนะ มันจะพอๆกับKia EV6 เลยนะ ถ้าเป็น Model 3นี่ผมกะว่ามันจะเป็นต่ำกว่า 150 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะ แล้วก็แปลว่าเราสามารถที่จะขับได้ 333 กิโลเมตรนะ ถ้าเป็น WLTP นะมันเป็น 415 ถึง 444 กิโลเมตร <laughs> แต่อันนั้นมันต้องเป็นหน้าร้อนนะ แล้วก็มันเป็น mix กับขับในเมืองด้วยมันจะขับแต่ถนนใหญ่อย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็ กะแล้วนะว่ามันถึงแม้ว่าเป็นหน้าร้อนนะผมกะว่า 400 กว่ากิโลเมตรนี่มันคงเป็นไปไม่ได้นะ อาจจะเป็นสัก 370 380 ประมาณนั้นนะ แล้วก็ตอนเราขับ 120 มันก็จะใช้ไฟฟ้ามากกว่า แล้วก็ขับไปได้แค่ 242 นะ แล้วผมก็กะแล้วว่ามันคันนี้มันมี 58.6 กิโลวัตต์ hour มันไม่ใช่เป็น 60 เท่าไหร่นะ 63 64 ที่มันอยู่ในสติ๊กเกอร์นะ อันนั้นมันเป็นแบตเตอรี่เขาเรียก gross capacity โอเค ก็ดีแต่ว่าเนี่ยผมว่ามันจะน่าสนใจนะ พรุ่งนี้นะ ผมจะเอาคันนี้ไปคืนแล้วก็จะ เปลี่ยนเป็นPolestar Long Range Dual Motor แล้วผมก็จะ test ด้วยว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนตอนหน้าหนาว แล้วผมกะนะว่า เพราะว่าคันนี้มันเบากว่า แบตเตอรี่ใหญ่ที่มันมี2มอเตอร์ตั้งเยอะนะประมาณ 200 กิโลเลยอ่ะ ผมก็กะว่าคันนี้มันอาจจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Polestar ที่มันมีแบตเตอรี่ใหญ่นะก็อีก 2-3 วันนี้ผมก็จะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่า แปลว่าถึงแม้ว่าอีกคันหนึ่งมันมีแบตเตอรี่ใหญ่กว่า มันจะวิ่งได้ไกลกว่า แต่ว่ามันอาจจะวิ่งได้ไกลกว่าอีกไม่เยอะไม่เยอะนะ เพราะว่าคันนี้มันอาจจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า ก็เดี๋ยวเราก็จะรู้ผลว่าเป็นยังไงนะ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็เอาก็ปากกันไหมสวัสดีครับ